เธอคือเทวดา เทวดา
ตอนแรกเนี่ยสร้อยเนี่ยมันถูกเก็บไว้ในที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ที่ไหนวะ
ในตู้
ตู้เป๊ปซี่
เฮ้ย ตู้ซี่บ้านพี่เหรอปลอดภัยเขาต้องเก็บไว้ตู้เซฟนิรภัย
เออตู้เป๊ปซี่ถูกแล้ว
เฮ้ย
จอร์จ จอร์จไม่เคยได้ยินเหรอ ที่ที่อันตรายที่สุด คือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
จากนั้นนะวัวเกาสร้อยอ่ะมาห้อยไว้ที่คอแต่ว่ารู้สึกว่ามันล่อตาล่อใจเกินไปว่าก็เลย
เอาผ้าที่มีอยู่ มาบังเอาไว้
เฮ้ย ยิ่งล่อตาสิไม่ว่า
มึงรู้ได้ไงเนี่ย
ไม่ได้รู้แค่นี้นะฉันรู้มากกว่านี้ ฉันรู้ว่าสร้อย มันอยู่ที่ไหน
นี่เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
อย่าเรียกว่าเก่งเลย เรียกว่าอัจฉริยะถ้าจะดีกว่า
โอ้โห
เรื่องมันมีอยู่ว่า วันนั้นโกเนี่ย ใส่สร้อยทอง จากนั้นก็เริ่มระแวงเริ่มไม่มั่นใจ เลยนึกถึงผ้าที่ติดอยู่ แบบนี้ แล้วก็เอามาบังเอาไว้ บังไว้จนมิด พอมิดเสร็จเนี่ยไม่ได้รู้ไงว่าตะขอมันหลุด พอเอาออกปั๊บ สร้อยหายไป มันหายไปไหนล่ะโก มันไม่ได้หายหรอก แต่ว่า มันอยู่นี่
อย่าอย่าเจอแล้วสร้อยสร้อย สร้อย สร้อยอยู่ไหนอ่ะไม่มีเลย ไหนอ่ะ
ฉันน่ะไม่อยากบอกเลยนะว่าคราวนี้ ฉันมั่นใจมากว่ายังไงอ่ะมันก็จะต้องเจออย่างแน่นอน
เฮ้ยรู้ว่าเจอมากี่ครั้งแล้วฮะเนี่ยคราวนี้ว่าว่ากระจวดลมเห็นเห็นอะไรวะ
Shut up โก Shut up ไปเลยแกเป็นคนบอกฉันเอง ว่าตอนที่แกเอาผ้าพันทองเอาไว้น่ะ แกทำในห้องน้ำ เชื่อฉันสิ อยู่ในห้องน้ำอย่างแน่นอนเชื่อคนนั้นเถอะครับ
พี่เพชรพี่เพชรพี่เพชรตัวตัน มากันก็ดีแล้ว
อ๋อหยุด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  อย่าเพิ่งพูดอะไรขอให้อ้วเข้าไปในห้องน้ำก่อนได้ไหม
โอ๊ยโอ๊ยพ่อ ก็อย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำนะอย่านะ
อะไรพวกรู้ว่าอ้วบอกว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรให้อ้วเข้าห้องน้ำไปก่อนพูดจากแค่นี้ไม่รู้เรื่องนะ
แกเข้าใจไหมว่าการเข้าห้องน้ำห้องนี้ มันหมายถึงศักดิ์ศรี และความเป็นความตายของฉัน
แต่ถ้าเข้าไปตอนนี้อาจจะเหลือแต่ความตายก็ได้นะ
นี่ อย่าเพิ่งเข้าห้องน้ำเลยนะเพราะว่าในห้องน้ำอ่ะ มี
ขอบคุณมากเลยนะคะ โอ้ยตายแล้ว โล่งเลยอ่ะ ถ้าคุณพี่ไม่ได้น้องสองคนอ่ะแย่เลย ขอบคุณมาก
ปั๊บ ที่แกบอกว่าในห้องน้ำอ่ะมีอะไร
โอ้ใน ห้องน้ำ ก็
ห้องน้ำ
มี
มี มี มี มีทอง ไม่รู้ใครทำตกเอาไว้อะฮะ
โอ้ เจอแล้วทองลูกพ่อ โอ้ในที่สุดก็อยู่แล้วอ๋อโอ้ดีใจจังเลยอ่ะ
บอกแล้วไงฮะโคนันมั่นใจมากว่าทองอ่ะต้องตกอยู่ในห้องน้ำเชื่อโคนันจะฮะ
โอ้ย
โอ้นันพูดถูกต้องเลยครับ มันตกอยู่ในชักโครกอะครับ
ไม่จะโคกเหรอเฮ้ยไม่น่าทำไมมันเลือกเหลือง
เฮ้ยล้อเล่นนะมันตกอยู่ข้างอ่างล้างหน้า แต่ยังไงก็ต้องขอบคุณสองสาวมากเลยนะที่พี่สองสาวแย่แน่เลยอ่ะ คุณพี่ชื่อเปเป้เป็น makeup artist มือหนึ่งเลย นี่ เอานามบัตรพี่ไปดูก่อนนี่นี่ไงอะ นี่ไงเผื่อเราสองคนสนใจที่จะโดน
ค่ะ
โดนแต่งหน้าด้วยช่างมืออาชีพแบบพี่ไงคะ เดี๋ยวเจอกันนะวันหลังนะไปก่อนนะ
ขอบใจมากนะที่หาทองให้อ้ว
ฆาตกรต่อเนื่อง
จะใช่หรือเปล่าวะไม่รู้อ่ะแต่แต่พี่อ่านอ่านข่าวนี้ก่อนอ่านก่อนอ่านก่อน
นี่ แต่ฉันว่าใช่ชัวร์ ผู้ชายที่ไหนจะมาเป็น makeup artist คิดว่าจะใช้อาชีพนี้บังหน้าแล้วสิและกระเป๋าแดงใบนั้นนะที่ลากไปลากมานะฉันคิดว่ามันต้องเอาไว้เก็บศพที่หั่นชำแหละแน่ๆเลย
โอ้ย
น่ากลัวใช่ไหมล่ะ
กางเกงยีนลดตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ให้มาอ่านข่าวฆาตกรโรคจิตไม่ได้ให้มาอ่านข่าวเสื้อผ้าเซลล์
เฮ้ย
เฮ้ยร้านไหนอะ
พ่อกันเลย อยากรู้ใช่ไหม ว่าใช่ฆาตกรหรือไม่ ไม่ใช่ปัญหา
ใช่เพราะว่าสุดยอดสายสืบมาตาสุดค่อยอัดอัดได้ยืนอยู่ตรงนี้แล้ว ไหนขอยืมนามบัตรนั่นหน่อยสิ อ้าวพี่ดม แล้วตามกลิ่นไป
ห้อง ไม่ได้ถึงนะ นี่หนู เลือกรองพื้นสีเข้มๆนิดนึงนะจะได้เข้ากับเรา มาสคาร่าก็เหมือนกันเลือกสีที่มัน matte matte นะ อุ๊ยตายละแต่งนิดแต่งหน่อยดูสิ สวยเชียว เห็นไหมล่ะนี่ไง ดูผัดผาดเนี่ย เรามีส่วนคล้ายแอปเหมือนกันนะจ๊ะ
แอปทักษะออนเหรอคะ
แอปโปรนิโกหัวฟูฟูอะจ้า อู้ ตายพี่ล้อเล่น จะบ้าเหรอสวยจะตายสวย
ลองปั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 งโอ้โห เฮ้ยนี่มันมหากรรมอะไรวะเนี่ยไอ้กวาง
ร้อยนะครับเสีย
โอ้ตั้งแต่ลือปรับปรุงกิจการนี่ท่าทางยังเงินทองไหลมาเทมารับทรัพย์เละเทะเลยสิ
รับได้ที่ไหนล่ะอเปเป้มาเช่าหน้าร้านกูขายของดันทะลึ่งขายดีซะด้วย
อ้าวร้านลึกก็เลยได้รับอานิสงส์
มีแต่คนมาขอเข้าห้องน้ำเลยตั้งโต๊ะเก็บเงินมันซะเลยสิวะ
แหม และเงินที่มึงไหลเข้ากระเป๋ามึงนี่ล่ะ
ไอ้นี่อ่ะมันไม่มีเงินทอนลูกค้ามาขอแลกตังกวงสามวันแล้วไม่มีคนเข้าร้านกูเลยไอ้เงินไอ้ทองนี่ไปรับจ็อบขายเครื่องสำอางให้เขาแล้ว
<laughs> ตอนนี้ลึกก็กลายเป็นไอ้กวงตักครี่แล้วล่ะสิ
คุณ เป็นไงบ้างอะ
นี่ เห็นตั้งหน้าตั้งตาขายของอย่างเดียวเลยอะไม่เห็นมีพิรุธอะไรเลย เฮ้ยหรือว่า เราจะคิดไปเองอะว่าเขาเป็นฆาตกรอะพี่สำรวมฮะ
อะไรนะ
เฮ้ย จดอะไรยะนี่จดรายละเอียดเบาะแสของคนร้ายเหรอ
สูตรแต่งหน้าผิวคล้ำให้เหมือนแอป
โอ้ย รำคาญจริงๆนี่ เงียบกันหน่อยได้ไหม โคนันกำลังต้องการสมาธิ
สมาธิ
นั่นแหละ โอ้โห เห็นกับตา ที่สามนาฬิกาโอ้โห
ทำไมพี่คนร้ายแสดงพิรุธแล้วเหรอ
ตูมตูมแม่เจ้าโว้ยเดี๋ยวได้มาเป็นเมียเส้นเหลือเกิน
ในเพชร จะเป็นนักสืบหรือจะเป็นถ้ำมองกันแน่เนี่ยฮะ
เฮ้ยนี่พี่เพชร เราซุ่มดูอย่างนี้มาทั้งวันแล้วนะไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลยโอ้โหจอดทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูเองเลยดีกว่า
จะไปไหนไม่ทราบ
ก็จะเดินเข้าไปถามมันเลยตรงๆว่าแกเนี่ยเป็นฆาตกรใช่ไหม
โอ้โหไอ้หน้าปลาดุกชน ให้สมองคิดมั่งเข้าไปเขาก็รู้หมดสิ
ใช่เข้าไปเขาก็รู้ตัวหมดแล้วสิแต่ถ้าเกิดแกจะเข้าไปถามจริงๆอะนะ ฝากถามด้วยว่าใช้รองพื้นเบอร์อะไรเมื่อกี้จดไม่ทัน
โอ้ย
ตลกกันพอ
เออเลิกตลก
ท่านกำลังจริงจังอยู่นะ
ดูดูดู
ที่จะบอกให้ฟัง ว่างานนี้ เราต้องรอจังหวะ
ฮะ จังหวะอะไรหรอ
สามช่า
ตรุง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 ตึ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 ง
จะบ้าเลย รอจังหวะ เข้าประชิดตัวจากนั้นก็
ฮะ อะไรอ่ะ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอ